สวัสดีค่ะ เฟิร์นเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องเฟิร์นนะคะมาพร้อมกับรถนะคะ อัลติสนะคะ อัลติสไมล์หลักหมื่นนะคะ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเฟิร์นอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาที่ 1 เป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะ วันนี้นะคะมาเอาใจนะคะ FC นะคะที่รอคอยกันมานานมากนะคะสำหรับอัลติสไมล์หลักหมื่นนะคะ วันนี้มาพบกัน 3 คันนี้นะคะเป็นอัลติส 1.6G เป็นรถปี 2016 นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 20,000 กิโลนะคะ ทั้ง 3 คันนะคะล็อตนี้ ราคาที่ตั้งขายนะคะเพียง 419,000 บาทนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ 419,000 บาทนะคะ ได้อัลติสไมล์หลักหมื่นไปใช้กันเลย มาเดี๋ยวเรามาชมกันทีละคันนะคะว่า 3 คันนี้นะคะมันมีออปชันอะไรเด็ดๆกันบ้างนะคะ ในส่วนของ 3 คันนี้นะคะจะเป็นรถอัลติสนะคะโฉมปี 2014 นะคะ จะได้กระจังหน้านะคะที่เป็นโครเมียม 3 ชั้นแบบนี้นะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ ตั้งแต่คันแรกนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะสภาพนะคะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ เราโชว์ให้เห็นรถเดิมๆนะคะ ว่ารถไม่มีชนหนักมานะคะ ได้ล้อนะคะสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี 2020 นะคะ ทั้ง 3 คันเลยนะคะ มาพร้อมความคุ้มค่านะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดมาให้นะคะ กับตัวกระจกมองข้างนะคะ คันนี้ยังไม่ได้มีการอาบน้ำยังไม่ได้มีการแต่งตัวนะคะ แต่เราให้เห็นถึงความเดิมๆของรถนะคะ มาชมด้านในกันก่อนดีกว่าค่ะ ในส่วนของภายในนะคะจะเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำตัดกับสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นแบบโครเมียมนะคะ คันนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมนะคะว่าคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นจริงไหมนะคะ ฟังเสียงเครื่องก่อน เสียงเงียบนะคะ เงียบสนิทนะคะ เครื่องไม่สั่นนะคะ เลขไมล์เพียง 23,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีแอร์แบ็กให้นะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ตรงเครื่องเสียงนะคะ จะเป็นลายเฉพาะของเขาเลยนะคะ จะเป็นลาย Kevlar นะคะ สีเป็น Kevlar ลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ฟังวิทยุ FM AM ได้นะคะ สามารถเสียบสาย AUX ได้นะคะ คันนี้นะคะเป็น แอร์อนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ในส่วนของ เบาะนะคะก็จะได้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ เป็นเบาะหนังแท้สีเบจนะคะ สภาพใหม่นะคะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดนะคะ อาบน้ำแต่งตัวให้เจ้ารถคันนี้ใหม่นะคะ สภาพสวยหรูเลย ไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังมีขนาดกว้างมากๆนะคะ อันติดเป็นซีดานขนาดใหญ่เลยนะคะ สามารถนั่งได้อย่างสบายเลยนะคะ มีพื้นที่เหนือหัวเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันนะคะ ว่ารุ่นนี้นะคะกว้างแค่ไหนนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็มีขนาดกว้างขวางนะคะ คันนี้นะคะมีไฟเบรกให้นะคะ ดวงที่ 3 มีการติดไล่ฝ้าให้นะคะ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะคะยางอะไหล่เบิกใหม่นะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบเลยค่ะ มาเดี๋ยวน้องเฟิร์นนะคะ จะพาไปชมคันที่ 2 กันนะคะ ว่าไมล์น้อยจริงไหมนะคะ ในส่วนของคันที่2นะคะ เลขไมล์นะคะ ก็เพียง 28,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์แท้เดิมนะคะ รับประกันเลย ถ้าลูกค้านะคะ เอารถของเรานะคะ ไปตรวจนะคะ คือซื้อไปแล้วตรวจแล้วพบว่ามีการกอไมล์นะคะ เอากลับมาคืนเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ขายคืนเต็มจำนวนนะคะ ก็สเปคนะคะก็จะเหมือนกันนะคะ เหมือนกันทั้ง 3 คันเป็นล็อตเดียวกันมาจากบริษัทเดียวกันนะคะ ในส่วนของรถบริษัทข้อดีของรถบริษัทนะคะ คือเขาจะเข้าศูนย์นะคะ ตรงต่อเวลานะคะ มีการตรวจเช็คนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เช็คของเหลวนะคะ เติมลมยางอะไรเงี้ยคือจะเข้าศูนย์ตรงต่อเวลามากกว่านะคะ จะดูแลดีมากกว่าบุคคลใช้นะคะ อันนี้คือข้อดีของรถบริษัทนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะคันที่3นะคะว่าเลขไมล์นะคะ เท่าไหร่กันนะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ ก็เลขไมล์หลักหมื่นอีกเช่นกันนะคะ ซูมไม่เห็นใกล้ๆเลยนะคะ เลขไมล์เพียง 40,000 กิโลนะคะ ลูกค้าจ๋าไม่ได้ฟังผิดนะจ๊ะ 40,000 กิโลนะคะ อันติดไมล์หลักหมื่นมีจริงๆนะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ และล็อตนี้นะคะที่น้องเฟิร์นบอกมีอีก1คันนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเลขไมล์นะคะ 20,000 จริงหรือเปล่านะคะ และคันนี้นะคะอีกคันหนึ่งนะคะ เลขไมล์เพียง 25,000 กว่ากิโลนะคะ 25,000 กว่ากิโลนะคะ เป็นไมล์แท้นะคะ ล็อตนี้นะคะมีเพียงล็อตเดียวนะคะ 4 คันนะคะ ลูกค้านะคะสนใจต้องรีบติดต่อมาเลยนะคะ รีบจองกันเข้ามาเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมหากใครที่กำลังมองหานะคะอันติสนะคะไมล์20,000 กว่าๆนะคะ มาพบกันที่เพชรยนต์เลยนะคะ พี่ล็อตนี้นะคะมาเพียงแค่ 4 คันเท่านั้นนะคะ 4 คันเท่านั้นนะคะ ไมล์หลักหมื่นนะคะกรอบราคานะคะ 419,000 บาทนะคะ 419,000 บาทได้ Toyota Altis 1.6G ปี 2016 ไปใช้กันนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจติดต่อสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มินบุรีกรุงเทพนะคะ สามารถออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ทุกอาชีพเอกสารนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ อนุมัติไวนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ เพียงโทรมาสอบถามนะคะ ข้อมูลนะคะ เรามีนะคะบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ไปหาถึงที่บ้านท่านเลยนะคะ และมีบริการส่งรถนะคะถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในยุคโควิดนะคะ ลูกค้านะคะก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ